อ้าว มาเลยผู้เสียหายมากี่คนครับวันนี้
ครับผมมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับเรื่องเทคโนโลยีที่มีการซื้อขายบิลปลอมนะครับแบบปลอมแล้วก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับทำลายกระบวนการที่เขาเสียหายประมาณ100
คนเดียวนะครับ ครับ
กว่าล้านนะครับแล้วก็
ครับ
บริษัทอื่นๆด้วยที่มีที่ผมจะฟ้องต่ออีก6บริษัทนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปแต่ที่ไฮไลท์มากกว่านี้คือ
ครับ
ลูกน้องผมทีมงานผมก็ได้ไป เขาเรียกไปล่อซื้อ เขามีขายในไลน์เลยนะไลน์ล่อซื้อแล้วก็ไปไลน์กลุ่ม
เป็นรายกลุ่ม
ซื้อขายกันโดย
ออนไลน์อย่างนี้เลย
นะครับออนไลน์ขายในเฟซในไลน์เนี่ยนี่
แอปพลิเคชันไลน์
ครับชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วก็ทางผมก็เข้าไป ล่อซื้อขยายผลว่าซื้อของเอาบริษัทลูกความผมบริษัทนี้เพื่อไปล่อเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องการโอเคได้บริษัทนี้เขาเอาหัวบริษัทไทยไม่รู้มาเหมือนที่วันเทพโดนนะครับ
ครับ
ก็เสร็จปุ๊บผมก็ยอมจ่ายเงินเพื่อ เอามาว่าลายเท่าไหร่โอนไปเขาส่งไปมาให้ โอนตังมาผ่านอีกชื่อหนึ่งผมมีรายชื่อด้วยวันนี้จะมาแจ้งความด้วยแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็มีลายเสร็จปุ๊บแล้วก็มีดำเนินการโดยที่ มีชื่อโดยที่โอนตังมาแล้วส่งชื่อมาก็ส่งในทะเบียนตอบรับก็อีกชื่อหนึ่ง ก็ในเป็นที่ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดคือกระบวนการเหล่านี้ รู้กันทั้งกระบวนการใหญ่ซื้อขายกันเป็นร้อยร้อยล้าน
ครับ ครับ
ต่างๆโดยที่เขาโดนกรมสรรพากรเรียกเป็นหลายๆครั้งหลายๆคราจนเราเช็คเจอแล้วเราก็ลองล่อดู ก็ล่อได้
ครับ
ทั่วไปก็ล่อได้หมดล่อซื้อได้หมดแล้วมาถามว่าทางพี่ตำรวจอะไรมาก็ดำเนินการไปก็ล่อได้นะผมก็ให้ข้อมูลตำรวจวันนี้ก็จะมา
ครับ
ปอทเพื่อให้ดำเนินคดีให้จัดให้หนักแล้วผมก็จะไปแจ้งความดำเนินต่อในสมุทรปราการแล้วก็จะไล่ฟ้องต่อไปอีก 6บริษัทที่ผมล่อซื้อแล้วเขาเอาบิลปลอมเข้ามาเสียหายระดับประเทศในหลายร้อยล้านนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่แต่ไม่มีใครทำแต่ผมก็ล่อซื้อ
ครับ บินอันเนี้ยที่ปลอมเนี่ยคือใบกำกับภาษี
ใช่ถูกต้องครับ
หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเดี๋ยวผมให้ดูครับ
คือบริษัทกี่บริษัทนะคะที่เขามีกระบวนการร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะที่ปลอมใบกำกับภาษีนะคะตอนนี้ที่มีข้อมูลอยู่
10 กว่าบริษัท
10 กว่าบริษัท
ครับนี่
คือเขาปลอมไปเพื่อที่จะ สร้างความเสียหายในแง่ไหนบ้างอะคะ
ครับแง่ขายในแง่ไหนครับพี่พรเทพ
ก็คือเขาขายบิล คือบิลเนี่ยเขา ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เขารับเงินส่วนที่ต่างอย่างสมมติว่าร้านหนึ่งได้ เขาได้7,000เขาก็คุณจ่ายมา2,000แต่ร้านค้าก็จ่ายไป2,000ถ้าร้านค้าก็เอาหมื่นนี่นะ7,000นั่นแหละไปขอคืนกับสรรพากรเป็น7,000ก็ร้านค้าได้กำไรด้วย
คุณ
ซึ่งที่ไปขอคืนนี่ก็ปลอมเอกสารปลอม
มันปลอมอยู่แล้วแต่ตอนนี้สรรพากรมันตรวจไม่เจอเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ผมแต่ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกตามผมอีกทีนึง
ครับ
<laughs> แต่ผมล่อซื้อไอ้บริษัทนี้ก็ผมก็ล่อมาแต่บริษัทนี้ไม่รู้ปลอมไม่ปลอมไม่รู้แต่ว่าเขาทำมาแล้วเป็นตัวจริงต้นฉบับจริงมีอยู่ใน
ครับ อืม
เดี๋ยวผมดิ
คุณพรเทพนามสกุลอะไร
เห็นสิริสกุล
อ่าประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ค้าขาย
ค้าขาย ชื่อบริษัทชื่อร้าน
บริษัทกรมศิลป์แมชิเนอรี่
ครับ
แล้วก็นครทอง
ทำเกี่ยวกับอะไรธุรกิจเกี่ยวกับอะไรค้าขาย
แล้วก็เสียเกี่ยวกับพวกเครื่องมือก่อสร้าง
อ๋อฮะ
แต่ผมหินปูนทรายผมไม่ได้ขาย
อ่า
แต่เขาออกบินเป็นหินปูนทรายทั้งหมด
เออ
แล้วก็พวกลายเซ็นหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่จดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
เขา เมื่อเขามาที่บริษัทผม ซื้อนครทองไปเขาก็ได้บินไป เขาก็เอาบินไปนั้นไปปลอม ก็ยังไง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเขาบินไปปลอมปลอมเสร็จแล้วสมมติว่าคุณซื้อไงคุณเป็นหน่วยงานก่อสร้าง นะคุณก็บอกเอ้ยผม เดือนนี้ขาด5 ล้านไม่งั้นผมต้องเสียภาษี5 ล้าน ก็มาซื้อบิน5 ล้าน ถ้า 7% เท่าไหร่ 350,000
ตัวจริงตัวปลอมอะไรโชว์อะไรมันเลยจะต่างกันไหน
มีต่างกันตัวจริงกับปลอมต่างกันเยอะแล้วก็อันนี้
ต่างกัน
ตกลงเนี่ยคนที่ เราไปซื้อบินปลอมหรือว่าเขาปลอมบินเป็นบริษัทเรา
เขาปลอมบินบริษัทเรา
เขาปลอมบินบริษัทเราบอก
เพื่อไปขายให้นายก
ให้รายอื่นให้รายอื่น
ให้รายอื่นเพื่อที่จะรายอื่นจะไปทำอะไรต่อนะคะ
ก็ไปยื่นภาษีให้สรรพากร เพื่อไปหักยอดเนี่ย
แต่ขอคืน
นั่นแหละครับ
แต่ขอคืนจากสรรพากรภาษี
คือสมมติว่าอย่างพี่ก็คนนี้
จาก กรม
เดือนนี้เขามีกำไรเนี่ย ตอนรับมา10 ล้านแต่พี่มีแค่ค่าจ่ายแค่5 ล้าน แต่พี่ก็ต้องหา5 ล้านเพื่อมาลบไม่ว่าไม่ได้กำไร
เบื้องต้นนี่
ก็คือ
คุณพรเทพได้แจ้งความที่ไหนก่อนหรือยังก่อนที่จะมาวันนี้
ผมแจ้งที่พระพชัย
เดี๋ยว
พระพาชัย
แจ้งความพระชัยครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ผมก็
อ่าฮะ เป็นคดีอะไรที่พระพาชัย
คดีปลอมแปลงเหมือนกันพยากรณ์แล้วก็ไปแจ้งที่กองปราบ
ปลอมแปลงเอกสารเหมือนกัน ครับ
พอเสร็จปุ๊บผมก็ไปคุยกับทางตรวจคนเข้าเมืองเพื่อให้พี่สมพงษ์ชิงดวงทางพลเอกก็เลยตั้งคือให้ดูให้ดู
ให้ดูฮะ
เรื่องให้แล้วก็เสร็จปุ๊บผมก็ทางลูกน้องผมจังถูกนี่ก็เจ้าโอทนายก็ดำเนินการให้และโดยที่ว่าหาวิธีไงทีมงานเนี้ยเป็นทีมของกลุ่มไลน์นานาเนี่ยเขาก็ทำ
อ่า อ่า
ก็ไม่มีใครคือพูดตรงว่าผมไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นไม่ดำเนินการผมเลยลองมาตามดูในไทม์ไลน์แล้วก็ลองไปล่อซื้อมาก็ล่อได้ล่อซื้อได้แล้วโอนตังให้แล้วส่งใบมาด้วย
ครับ อืม อืม อืม
แสดงว่ามีการกระทำอย่างเงี้ยอย่างพี่เขา160 กว่าล้านก็โครงการ600 กว่าล้านเกือบพันล้านแล้วและที่เราไม่เห็นแล้วบริษัทต่างๆที่เสียหายเนี่ยหลักฐานการโอนเงินที่อยู่นะครับแล้วก็มีการโอนเงินสำเร็จนะครับโอนเงินแล้วก็มีการคุยชักชวนกันในไลน์ด้วยรายละเอียดชัดเจน
ครับ ครับ อ่า อืม ไหนดูหน้าตาลายกลุ่มนี้
ได้
มีสมาชิกเท่าไหร่ สมาชิกของไลน์กลุ่มเนี้ย
อะไรกลุ่มนะผม
ไลน์กลุ่มชื่
เอา
อไลน์อะไรชื่อไลน์
เพราะว่าเอ็นนี้เดี๋ยวเอาไปให้พี่ชินเอาไป
ได้
ไลน์กลุ่มชื่ออะไร
ต่อรายการสแกนโกงลองพี่ชินเขาทำ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูมี เดี๋ยวผมส่งให้เลยส่งให้ทางไลน์
คือขอดูเบื้องต้นนิดนึงว่ามันเป็นกลุ่มเปิดหรือว่ากลุ่มปิด
ได้
แล้วก็เป็น official ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวน้องผม
เพราะไม่งั้นอ่ะไม่งั้นมันก็จะไอ้ที่ผ่านมาทั้งพระพาชัยและกองปราบทำไมไม่ถึงไม่ทำคดี
ได้ ใช่ครับเพราะนี่คือ
คือเราอยากจะรู้ตรงนี้
เพราะว่าแล้วผมก็ให้ทางหลายหน่วยงานดูนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างของช่องทางไลน์ที่เขาใช้เป็น
ไลน์ ใช่ ใช่
มันชื่อมนตรีใช่ไหม
กลไกวิธีโกงนะคะ
ใช่
ใช่
มนตรี
ไม่ใช่พร
อัน
ชื่อ
เทพ
นี้อย่างตัวอย่างนี้เป็นกรณีไหน
พรเทพ
เห็นสิริสกุล
กรณีนี้คือการคุยไลน์ของลูกน้องผมเขาไปคุยไลน์ในกลุ่มที่
อะไรนะ
ล่อซื้อ
พูดอะไรนะ
ใช่ถูกต้องครับนี่คือล่อ
เห็นสิริสกุล
เห็นเหรอ
โดยที่ชื่อไปเขาก็จะให้ราย
มองเห็น
อ๋อเห็น
ละเอียด ในไลน์นี้ว่า
สิริคือขอสาราสระอี
จะทำไงได้บ้างจะเปิดยังไง
ครับนี่ในยามธรรมดา
แล้วก็ทำยังไงต้องเสียตังค์เท่าไหร่ในการเข้าอธิบายชัดเจนในนี้
ครับ
แล้วปกติการที่จะได้มาอย่างนี้ค่ะคือปกติแล้วคือยังไงผู้ประกอบการ ต้องทำในช่องทางไหนถึงจะถูกต้องหรือว่ายังไงคะ
ผมดูเฉย
ถูกต้องก็หมายถึงว่าเวลามีกำไรมีค่าเสียมาสมมติเสียไปซื้อมาก็
อ๋อประธานบริษัทเลยนะครับ
ใช่
7% ก็เอาแวตมากำไรผมก็คืนไป7แวตเปอร์เซ็นต์แต่ครั้งนี้เขา
ผมมีห้าบริษัท นะขายสินค้า
ไม่ขอใส่ชื่อบริษัทเลยป่ะ
เหมือนว่าอย่างผมรู้บริษัทผมกำไรสมมติกำไร100 ล้านผมต้องการเสียภาษีนิดเดียวผมก็หาซื้อ
ขอชื่อบริษัทเลย ชื่อบริษัท
เขาใช้ชื่อในนามบริษัทนครทอง
ภาษีซื้อ ครับ หาซื้อในไลน์ที่หาซื้อในกลุ่มเนี้ย
เอกสารปลอมบิลปลอมพูดง่ายๆก็คือเหมือนปลอมเมคหลักฐานการทำกับภาษีเสียภาษีขึ้นมาแล้วเพื่อเอาไปยื่นแล้วเพื่อที่จะได้
พวกนี้มันจะมีอยู่เยอะขบวนการนี้เยอะแล้วผม ใช่ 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 ครับและ ครับ
ค่า
ลดหย่อนด้วยแล้วก็ไปคืนเต็มด้วย
อ๋อ
แล้วคืนลดหย่อนด้วยแล้วขอคืนเงินเกินคืนกับกรมสรรพากรด้วย
เอาไปเคลมภาษีคืน
ใช่
แค่นั้นสิ
ใช่
คือเมคขึ้นมาว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ แล้วก็เอาบัตรจริงทุกอย่างจริงหมดแต่ผมไม่รู้ว่าบริษัทนั้นเขารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ผมก็ลองล่อดูผมนึกว่าจะได้นครทองแต่ไม่ได้นครทองแต่นครทองก็จะดำเนินการบริษัทเหล่านั้นอีก6บริษัท
อืม
เพราะคุณรู้ไม่รู้ผมไม่รู้หลักแต่ผมดำเนินการ
คือนครทองเนี่ยถูกบริษัทที่มิจฉาชีพเนี่ย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เป็นการปลอมแปลงเอกสาร
ใช่ใช่
ครับ
ขึ้นมาแล้วเอาไปยื่นถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่
แต่ไม่แน่ใจว่าทางนู้นจะรู้เห็นหรือเปล่าแต่ผมก็จะฟ้องไปหมดฟ้อง
ทางนู้นนี่ทางไหนคะทาง
ทางบริษัทต่างๆที่มาเอานี่ไปยื่นกรมสรรพากรเพราะผมก็จะดำเนินคดีกับพวกเขาด้วยและกลุ่มนี้ผมก็สงสัยผมเลยเข้าไปดูในไลน์แล้วก็ให้ลูกน้องเข้าไปดูแล้วก็ไปล่อซื้อมา
อ๋อ
อืม
ก็ได้จริงมีการจ่ายตังค์จริงมันง่ายแล้วเขาทำมันชัดเจนเลยนะนั่นเป็นกระบวนการที่เสียหายเยอะแล้วเท่าไหร่ก็ได้ก็มีไม่จำกัดแล้ว
ของคุณพรเทพเนี่ยเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยเขาเอาบริษัทเราเนี่ยไปปลอม ใช่ไหม ขายไปแล้วกี่มากน้อยนานแค่ไหน
โอ้โห 4 ปี 5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
เพราะผม
แล้วเรามาตรวจพบเจอเมื่อไหร่
ครั้งแรกเจอสรรพากรโทรมาบอกว่าเฮ้ย ทำไมบิลใบนี้ไม่ได้ เสียภาษีเหรอผมนี่ก็ไปดูอ้าวเฮ้ยมันบิลปลอมนี่
ตั้งแต่เมื่อไหร่สรรพากรเขาติดต่อเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ปีนี้หรือปีไหน
นี่มัน64
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ประมาณ58 59
โอ้
คือใช่
เรื่องนี้อ่ะมันหลายปี
ย้อนหลังไป 4-5 ปีแต่ว่าสรรพากรติดต่อแจ้งเรามาให้เรารับรู้รับทราบเนี่ย
อ๋อเดือน
ปีไหนปีนี้
2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่ผ่านมามิถุนา
ว่ามีบิลเราเข้ามา
กรกฎาใช่ไหมกรกฎาที่ผ่านมา
คือก็มี
ว่ามี
เราถึงได้รู้ว่า
บิลของบริษัทเราทยอยบริษัทเราเรื่อยๆแหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ขอดูหน้าลายหน้าลายเป็นยังไงกลุ่ม
ประเมินความเสียหายสักเท่าไหร่คะในส่วนของบริษัทเนี่ยค่ะ
โอ้ย100 กว่าล้านนะมันออกกี่ฉบับเราไม่รู้
อ่า
คือเราไม่รู้ว่าเขาออกมาให้ใครกี่ฉบับ
นี่ครับหน้าลาย
ค่ะ
มันใช้ชื่อว่าอะไร
นานาฮะ
ลาย ฮะ
นานา
นานา
ครับ
นี่คือหัว
หัว
หัวลายหัวกลุ่มใช่ไหมคะ
กลุ่ม
ครับ
มีสมาชิกเท่าไหร่เปิดดูได้เปิดดูไหมว่าสมาชิกมีเท่าไหร่ในกลุ่มเนี้ย
พี่ตัวฮะเขาเคยทักไลน์ตัว
เป็นรายส่วนตัว
แต่เขามีกลุ่มของเขาต่างหากแต่ผมได้มา
และที่คุณเกรียงศักดิ์ไปล่อซื้อเนี่ยล่อซื้อแล้วได้มาเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นใบกำกับภาษีปลอม
ใช่ครับ
คุณก็ล่อซื้อจากนานานี่
ใช่ครับทางนี้นานาผมสืบทราบมาว่าเขาไปโกงของบริษัทนครเฮียเขานครทองครับของพี่ประเทศ
ของ คุณพรเทพ
ครับเขาไปได้ของปลอมมาทางนี้ก็เดือดร้อนเสียหายเขาผมก็อยากรู้ว่าความเสียหายเนี่ยผมก็ตามกระบวนการนี้อยู่จนล่อซื้อให้ลูกน้องผมล่อซื้อกันได้ล่อซื้อแล้วโอนตังค์ให้จริงแล้วอยากรู้ได้ใบจริงไหมก็ได้ใบจริง
ล่อซื้อทางไลน์ใช่ไหม
ทางไลน์ครับทางไลน์
คุยกันแล้วก็สื่อสารแล้วก็ติดต่อซื้อขายทางไลน์
ครับ ครับ
ไลน์เฉพาะตัวคนคนนั้น
ครับ มันเขามีไลน์กลุ่มต่าง
ไลน์กลุ่มนั้นก็ชื่อกลุ่มไลน์ล่ะ
แส ดงว่า มันมีคนส่งมาให้ทางผมติดต่อทางนู้นก็ทางนี้ก็โดนโกงมา
แนะนำมีคนแนะนำ
แนะนำมา
ให้ติดต่อกับไลน์นี้
ครับ อ่าฮะแล้ว อย่างเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทางพี่ตำรวจอ่ะทำไมไม่ดำเนินการจับกุมโทั้งกองปราบก็คิดว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ดำเนินการก็
คือแจ้งไปแล้วใช่
กอง
แจ้ง
ไหมคะ
ปราบไปแจ้งเมื่อไหร่ไปแจ้งกองปราบเมื่อไหร่
ไปแล้ว แจ้งเมื่อละ
ต้นปีอ่ะ
ต้นปีผมก็
ต้นปี
แล้วเรื่องเงียบหรือว่ายังไงคะ
แล้วเรื่องก็เขาก็มีจดหมายมาที่แจ้งมาว่าให้ไปที่ท้องที่
อืม
เราไปมาแล้วกองปราบก็แล้ว
ท้องที่คือพระพาชัย
ฮะแล้วผมก็ไปหาพี่หลายๆคนก็ผมก็แจ้งหน่วยงานเยอะแยะ
ก็คือไปแจ้งมาแล้วแหละ
ครับ
จะ
ทั้งหมด
ผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมก็ลองล่อซื้อดูลองขยายดูมันก็ได้แล้วผมก็ทำให้สอนขั้นตอนของเขาพี่ตำรวจก็รู้ดีแต่พี่ตำรวจผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเขาไม่ทำงานทั้งที่ความเสียหายระดับประเทศเยอะพอสมควร
ใช่
เสร็จแล้วสรรพากรอ่ะเขาติดต่อมาที่คุณพรใช่ไหมคุณเทพ
ใช่ใช่
แล้วเขารู้ว่าบินไอ ใบกำกับภาษีเนี้ยเป็นของปลอมใช่ไหม
ใช่
แล้วทางสรรพากรเขาแนะนำยังไงบ้าง
เขาบอกเขาส่งไปที่สำนักงานใหญ่
เออ
ไปให้เขาตรวจสอบไปให้เขาเคลียร์ ผมก็ไปสำนักงานใหญ่3 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
เขาก็เงียบเชียบไม่มีอะไร
เออ
อันนี้ถูกโกงมาตั้งแต่ปีไหนคะพอที่จะทราบ
58 59
58 59เรื่อยมาแต่ว่าสรรพากรเพิ่งมาแจ้งเมื่อปีนี้เหรอคะ
มีทุกปี
อ๋อแจ้งมาเรื่อย
มันมีมาเรื่อยถ้ามีบิลใบนี้ปลอมเข้ามาเพราะใบนี้มันจะได้เราไม่ได้นำส่ง ทางนู้นก็ไม่ได้นำส่ง ทางนู้นก็ไม่ได้นำส่ง
แต่ บินเหมือนจริงมาก
มันเหมือนของจริง
ของจริงมันเลยเอาของต้นฉบับมาเลยแต่ที่เรารู้เพราะว่ามันมีตาประทับปลอมและลายเซ็นปลอม
ครับ
อ่า
ๆลายเซ็นนี่เป็นลายเซ็นของคุณพี่เขาใช่ไหมคะเจ้าของ
แล้วเรา ใช่
ใช่
กิจการ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ขอดูตัวอย่าง
ได้
ที่เป็นตัวอย่างที่ปลอมแล้วก็ของจริงเราที่ออก
นี่
มันมีความแตกต่างยังไง
ครับโอเคนี่ครับ
ในของจริงของปลอมนะคะ
นี่ของจริงครับ
นี่ของจริง
เดี๋ยวนี้คือของจริง
ครับ
เราเป็นห้างหุ้นส่วนนะ
ไม่ใช่บริษัทนครทอง
ชื่ออะไรนะคะบริษัท
นครทอง
บริษัทนครทองจำกัดนะ
อ๋อ
แล้วก็ทองจำกัด
ครับ
เอาคุณพรเทพชี้หน่อยชี้ให้ดูอันนี้คือของจริง
นี่ ครับ
เนี่ยคุณพรเทพหันมาดูหน่อย ชี้
เนี่ยของจริง
หน้า
แล้วของปลอม
ของปลอมเป็นยังไงคะ
คือใบไหน
นี่ครับสด
มันต่างกันไหม
เทียบกันเลยเทียบกันเลยดูความแตกต่างกันนะ
เนี่ยของปลอม
ถึงฮะ
อันนี้คือของปลอม
นี่ของปลอม
มันต่างมีความต่างกันไหมอะ
อันนี้คือของจริง
ได้ครับ
มันมีความต่าง
เนี่ย
สังเกตได้ยังไงความแตกต่าง
หลายอย่างเนี่ย
เพราะคนอื่นที่เขาซื้อไปเขาก็จะไม่
นี่ของผมมีของเขา ไม่มี
ครับ
คนซื้อเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอม
เขาคนซื้อไม่รู้
คนซื้อก็ไม่รู้
คนซื้อเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่รู้ไม่รู้เราพี
นี่ของจริงนี่ของปลอม
อ่าฮะ
่ คนจะซื้อรู้ไม่รู้ผมไม่ทราบ
อ๋อไม่รู้
ไม่
ไม่ทราบหรอกคนซื้อ
เราไม่ทราบเราไม่
ไม่
ไม่ซื้อ
ทราบ
ทราบว่าพี่ตอบมาไม่ได้เพราะเรา
เราไม่ทราบว่าเขาจะรู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ทราบ
คุณพี่เขาไม่ทราบอยู่แล้วอะนะ
แต่เรื่อง
เนี่ยแล้วตานี่ก็ปลอม
อ่าฮะ
แล้วนี่โลโก้เห็นไหม
อ่าฮะ
มันก็ปลอม
แล้วอย่างคนซื้อนี่คือเขาเป็นใครคะคนซื้อที่เขาจะมาซื้อจากคนที่ โกงไปเนี่ยค่ะ
ก็พวก หน่วยงานก่อสร้าง แล้วพวกที่พูดง่ายๆพวกที่ ทำกำไรดีๆอ่ะมันก็ต้องมาซื้อบิลพวกนี้
เขา
เพื่อเอาไป
เพื่อไปหักล้างในบัญชีเขาว่า
ครับ
อ๋อ
อย่างสมมติว่าเดือนนี้ก็เก็บมา10 ล้านที่ผมบอกไง
เออ
เก็บมา10 ล้านเอาบิลซื้อก็ก่อสร้างแค่5 ล้าน รวมค่าแรงแล้ว7 ล้าน
อ่า
ขาด3 ล้านไม่งั้นมันต้องได้กำไร 3 ล้าน
จะเอานี่มาใช่
ซื้อนี่มันขายแค่
ใช่ไหม
เอานี่มาเอานี่ไปแสดง
10%
เอา3 ล้าน
เอาไปแสดง
ซื้อ3 ล้านมามัน3 ล้านก็
อ๋อ เอาที่ซื้อไป
210,000
ครับใช่
แสดง
210,000มันก็จ่ายเอา210,000ก็3 ล้านเอามาบอกให้ขาย
อ่า
2% 2% ก็ได้3
เออ
ล้านก็60,000
แล้วแสดงในนามชื่อบริษัทตัวเองหรือบริษัทของคุณพี่เขาอะเวลาไปแสดงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือแสดงก็ถือว่านี่เป็นหน่วยงานก่อสร้าง
อ่า
ชื่อของเขาอยู่ตรงนี้
อ๋
แต่เขามาซื้อนี่ไง
แต่บิลของผมชื่ออยู่ตรงนี้
อ
เอาไปรวมในภาษี
ครับ
แสดงภาษีตอนปลายปี
รวมภาษีใช่
ไม่ปลายปีอะไรเดือนนั้นเลยแหละ
ยื่น เดือนนั้นเลยโอเค
เพราะไม่งั้นมันก็กำไรเยอะไง
แล้ววันเนี้ยที่เรามาปอทเนี่ยมีความประสงค์ยังไง
อยากให้ทางนี้เขาบริการ จับการได้เรียบร้อยแล้ว
ทางคุณเกรียงศักดิ์ว่าไง
ครับ
ที่เลือกมาปทอยู่
วันนี้รัฐบาลเสียหายนะ
จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้ทางพี่ตำรวจเอาจริงเอาจังแล้วก็ให้ตามทำลายแล้วก็ตามจับกระบวนการเหล่านี้มา
ชื่อ ชื่อตัวที่เป็นชื่อปทบริษัทนครทองจำกัดอะไร
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือผมเองผมยังล่อซื้อได้เลยแล้วภาษาคนทั่วไปก็หาซื้อได้แล้วมันเสียหายแห่งรัฐแล้วบริษัท
เออ ครับ
ใช่
ที่ไปซื้อเนี่ยเขารู้เห็นเป็นใจด้วยแล้วที่ไปซื้อ
คนที่ไปซื้อใช่ไหมคะอ่า
คนที่ซื้อรู้อยู่แล้วว่ามันหาซื้อความที่ไหนเขาจะส่งทางผมเลยแล้วได้มาว่าเอ๊ะซื้อความที่ไหนเขาก็รู้ที่แหล่งที่ซื้อมาแล้วทางที่ตำรวจรู้ผมทางผมก็แจ้งแล้วแต่พี่ตำรวจไม่ดำเนินการผมก็ดำเนินการให้รู้ว่าผมล่อซื้อให้ได้แล้วแล้วแต่ล่อซื้ออีกเดี๋ยวผมล่ออีกแล้วมันมีหลายๆกลุ่มด้วยเป็นหลายกลุ่มอะไรมาเดี๋ยวผมล่ออีกแต่ว่าผมอยากให้พี่ตำรวจดำเนินการให้สิ้นซากเพราะว่าความเสียหายกรมสรรพากรเสียหายเยอะหลายร้อยล้านหลายพันล้าน
ใช่ทั้งกรมสรรพากรก็เป็นผู้เสียหายแล้วทำไมเขาไม่ดำเนินการอะไร
ใช่ ครับใช่นี่
ใช่
ทำไมยังนิ่งเฉยในเรื่องนี้ทั้งที่รู้เรื่องแล้ว
ทำไม แล้ว เขาก็มาบี้กับลูกความผมที
เอ่อ
ไปตามเรื่องบริษัทเขาทั้งที่แจ้งว่าปลอมแล้วเขาก็ตามทุกเดือนมาตามกับเขาทุกเดือนที่เขาโดน
ครับ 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 อืม
มาตามผมทำไม
นี่ผมก็ล่อแต่เป็นบริษัทอื่นนึกว่าบริษัทนครทองแต่ไม่ใช่
ครับ
แล้วผมก็ล่อโดยที่เอาชื่อของลูกความผมอีกคนเพื่อไปซื้อบิลปลอมมา
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็หักเยอะพอสมควรแล้วซื้อได้กี่อันก็ได้เขาบอกจะเอาเมื่อไหร่เท่าไหร่ก็ได้
โอเค อืม
แล้วเวลาซื้อนี่ซื้อครั้งละเท่าไหร่อะคะได้ซื้อก็แล้วแต่ใช่ไหม
ไม่ แล้วแต่
แล้วแต่
ตัวอย่างที่คุณเกรียงศักดิ์ล่อซื้อมา
คุณซื้อไป 10ล้าน 20ล้าน5 ล้านก็ขายคุณหมดอ่ะ
ยกตัวอย่างมาดูเลย
ผมตัวอย่าง
ยกตัวอย่างให้เห็นเลยที่คุณเกรียงศักดิ์ไปล่อซื้อมา
ผมล่อซื้อมาก็ พันผม
เดี๋ยวของเวิร์คพอยต์ขอพักก่อนนะคะพอดีหนูเข้าข่าวเบรกเดี๋ยวหนูมาสัมภาษณ์ต่อ
ได้ครับ
ให้สัมภาษณ์ไปก่อนเลย
คือ ครับก็ผมก็1,400ที่ผมนั่นมาก็1,400
ครับ
นี่มันมันขายไม่เอง
ใช่แต่ว่า
คือในบิลมันจะโชว์อยู่ 1,400
นี่ บินไม่บินไม่1,400 อันนี้มัน40,000
บิน
กว่าบาท
40,000 กว่าบาท
สิ่งที่
แต่เ
2,000 กว่าบาท
ไปซื้อไม่
ราจ่ายเงินซื้อไป 1,400 1,440
เสีย 1,440ครับนี่คือหลักฐานการโอน
อ๋อแสดงว่ามันขายครึ่งหนึ่ง
อ่าไม่ครึ่งเดียวมัน
ถ้ามัน 2,000
40,000 กว่าบาทจ่ายแค่พันกว่าบาท
ไม่พันกว่า
ใช่
ใช่ไหม
ถูกครับพี่ถูกแล้วพันหนึ่ง
จ่ายแค่ 1,000 กว่าบาทแต่พี่ต้องเข้าใจนะ
โอเค
ใช่
40,000 กว่าก็ได้ไปใช้นะ
ใช่ใช่
แต่คนซื้อบินอ่ะ
ใช่
แต่นี่ครับที่โอนชื่อคนโอน ชื่อทางสุรศักดิ์นี่ลูกน้องผม
ครับอ๋อนี่ชื่อเขาอย่าเพิ่งเปิดเผยเดี๋ยวเป็นผลทางด้านคดี
ได้ครับได้
ครับผมโอเค
โอนสลิปมีแล้วมีคือชัดเจนแล้วก็หลักฐานแล้วก็จะมีการพูดคุยกันขอซื้อเสนอได้เลย
อ่ะ ไป โอเคครับรายละเอียดได้ครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเราไปพบพนักงานสอบสวนกันเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแต่ของครับก็วันนี้มาแจ้งความครับ เรื่องปลอมภาษีลายแล้วก็ปลอมแบบนะครับ
ปลอมลาย
ครับเพราะไม่ลายแล้วก็ปลอมซื้อเรื่องขายภาษีปลอมครับ
ขายภาษีปลอมเหรอคะ
ขาย บินปลอมครับ
ปลอม
ครับโดยที่ขายทางไลน์
เดี๋ยวบัตรประชาชน
ครับที่โอนไปครับ ที่ครับผม
แจ้งความที่ไหนไว้หรือยังคะ
แจ้งความที่ก่อนหน้านี้เคยแจ้งความที่ทางกองปราบครับผม ทางกองปราบไทยและกองปราบด้วยแล้วก็ไม่คืบหน้าแล้วก็ทางผมไปล่อซื้อมาล่อขยายผลมาด้วยกัน
คุณพรเทพเชิญมา
อยู่ข้างซ้าย
อ่าฮะ
อยู่ข้างซ้าย
คุณพรเทพถือคุณเกรียงศักดิ์จะได้อธิบายได้ชาร์ตนี่เป็นอะไรเรื่องอะไรอธิบายดิ
ครับ
คุณเกรียงศักดิ์อธิบายเลย
ครับพี่ก็บริษัทนี้บริษัทของพี่เขานครทองนะนายกสมาคมไทยเฮงนะครับพรเทพนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
บินบริษัทพวกนี้ต่างๆก็จะไป ซื้อบินไอ้ลายของคนบุคคลนี้
นานา
นานาเพื่อซื้อมาเพื่อเอาใบพวกนี้เขาก็รู้อยู่เขาก็ไปน่าจะรู้เห็นเป็นใจด้วยไปซื้อมา
อืม อืม
ผมเลยไปแจ้งความที่ท้องที่ก็ไม่ดำเนินการอะไรก็
ครับ
ยังไม่รู้ดำเนินการอะไรต่อผมเลยมาแจ้งที่กองปราบ
ครับ
ก็แจ้งไปให้ท้องที่ต่อ
อืม
นะครับเลยกระบวนการเหล่านี้ผมเลยเช็คไปหาที่นายตำรวจหลายท่าน
ครับ
จนผมเหนื่อยใจแล้วไม่รู้พี่ตำรวจยังไงผมเลยไปล่อขยายผลเองนะครับขยายผลเอง
ไม่เป็นไร
ขยายผล นักกฎหมายคือทางทีมงานผมก็ไปขยายผลพี่ต้องปิด
คุณพรเทพ กดทิ้งมา
เพราะว่าเดี๋ยวเข้ากล้องเขาอยู่ พี่ปิดเสียงได้ปะ
ครับ
เสียงก่อน เสียงก่อน
เขาไปซื้อมา